สวัสดีเช้านี้ที่ตลาดน้ำหงำครับบรรยากาศตลาดเช้า พาแวะเบิ่งจักหน่อยครับก่อนออกเดินทาง บรรยากาศแนวอยู่แนวกินธรรมชาติครับบ่ว่าสิเป็นนก ต่อ ผักผลไม้ต่างๆครับไม้ปงไม้แปลกมีเบิดเห็ดก็มี พุ้น ยาวอลาดแล้วก็อยู่ด้านในครับทุกคนสำหรับเป็น <coughs> ตลาดเพิ่นโอ้ยไอ คันคอจักหน่อยครับอากาศเปลี่ยนดู จักพ้อลมพ้อ แดดพ้อฝนครับต้องปรับสภาพให้ทันว่าซั้นล่ะป่วย โอ้ของขายหลายครับนี่กบ สนั่นปั่นปืน อันนี้เป็นโซนด้านนอกครับแล้วก็สิมีโซนด้านในอีกเดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งพู้นโซนด้านใน คักเด้อตลาดเพิ่นใหญ่อีหลีของขายก็หลาย ตลาดน้ำหงำเมืองแปกครับ อาหารขึ้นชื่อของเชียงขวางครับก็คือนี่
แสนห้า คุ้มสามสิบปี มาเยื่อนตายก่อนตอนนี้
แจ่ว แจ่วเอ่อ
หวายเลย
แจ่วปลาบ่ำครับมีอยู่สามสี่รสชาตินี่ล่ะมีปลาเค็มมี
เขาเคยซื้อไปแล้วมัน
ปลาส้ม
ขายว่าค่อยได้คนบ่ค่อยใส่
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือนกแอ่นครับของขึ้นชื่อบ้านเพิ่นเลย
บ่มีแนวไปหาปูหาปลาเลย
นกแอ่นทรงเครื่องนกแอ่นแบบ
เออมีแต่ซื้อเอา ปูปลาซื้อเอา
พร้อมกินน่ะ
โอ้อันนี้ตุ่มนกแอ่น
โอ
อันเท่าไร้ตุ่มนกแอ่น
ของก็งามครับ
หวายคือกัน
ตุ่มนกแอ่นก็มี บรรยากาศก็ยังคึกคักคือเก่าครับสำหรับตลาดอ่า น้ำหงำเมืองแปกเชียงขวางเนาะ แต่ว่าจืดจืนจักหน่อยครับฝนตกเมื่อคืนก็ฝนตก หน่อยหนึ่ง เมื่อวานก็ฝนตกครับ ลูกค้าก็บ่ปานใดสำหรับเช้านี้แต่แม่ค้าหลายคือเก่าเบิ่ง อุ้ยแม่ค้า คักอีหลี หลายกว่าลูกค้าแม่ค้านี่ บักจองครับหรือว่าบักจันบ้านเรา มีหลายแบบหลายแนวเด้อหน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่นี่ก็แซ่บแล้วว่ะ
เชฟละบ่
หน่วยใหญ่ก็แซ่บหน่วยแบบนี้น้ำหลาย
บ้านปลูกเอง
เออ
หน่วยแบบนี้เด้
เองบ่
อันนั้นก็มีน้ำ
ซื้อน้ำเพิ่นมา
น้ำก็หลายคือกัน
เออ
มีสามแบบครับของเอื้อยเรา บักจองหรือว่าบักจันบ้านเรานี่ล่ะ ส้มหวานบ่เอื้อย
ฮะ
ส้มหวาน
เออส้มหวาน อันนี้ละหวาน อันนั้นละส้มหวาน
คันหวานเอามาขึ้นรถบ่
อืม
เอออันนี้ละ
ตัวนี้หวานครับ
ส้ม
ส้มหวาน
บักจันเคยกินอยู่ส้ม
เออ
บักจัน
อืม บ้านเพิ่นบ่ซื้อบักจันดอกบ้านนี้ซื้อซื้อหยังมื้อนี้
โลห้าพัน
คือกัน
บักบ่
อันนี้โลห้าพันมาเริ่มเพิ่นว่า
มะเริง
บักเลิงบักเลิง
มะเริง
มะเลิง
ทางใต้เข้าไปทางปากซองทางปากเซ
เอิ้นบ่คือกันครับ ขายถูกเด้อ
บักจัน
อันนี้เราขายให้โลละหกพัน
บ่
หรือว่าเอ่อ สิบบาทประมาณนั้นครับ อันนี้โซนผัก โอ้ยอิหยังบ่เนี่ย ต่ออีหลีคือหลายแท้ต่อ
บ่มีหม่องเฮ็ดกิน
ต่ออุ้ยพี่แม่ เต็มเลยของเรา
เนี่ย
บักจอง
คักแน่เนาะ
อืม
เอเล่อยู่พุ่นน่ะ
เอลีอาลา
มาจากสวนครับเลยถือเขาว่าแต่ว่าขาย
เจ้า
หลักๆก็คือ ที่ขายมาวันโลสิบพันครับ
เอาละดิ
ตอนเราขายหกพันนี่
เอาอีกบ่
มาจากสวนเลยใหม่ๆเพิ่นว่า
บ่ได้กินไม่ใช่
อู้บักเขางัวครับเฮ้ยมาเป็นกระป๋อเด้อ เป็นผลไม้ป่า บักเขางัว
โอ้กบ นก
คึกคักดีพุ่นมีบวชรถดีพร้อม
นกย่าง
อยู่ในพุ่นครับเว้ายังพุ่นไว้แวะอยู่พุ่น อีกหนึ่งซิกเนเจอร์กันครับนี่ไส้อั่วไส้กรอก เชียงขวางแซ่บเพิ่นว่านี่ๆๆๆ
แซ่บแล้วว่ะ
ไส้อั่วครับ ไส้กรอกก็มี
สนใจไส้อั่วเชียงขวาง
มีทั้งแบบส้มแบบวุ้นเส้น
สนใจไส้อั่วตลาดน้ำงำ
ส้มหมูก็มีที่ทั้งพู้น
หาเราในเด้อ
อีกหนึ่งซิกเนเจอร์แนะนำเลย ประมาณนี้แหละครับแวะถ่ายเบิ่งน้อยหนึ่งก่อนออกเดินทาง
สองแปดสี่สี่
มื้อก็สิเดินทางไปเอ่อ ภูกูด บ่เคยไปจักเทื่อภูกูด อันนี้เป็นเทื่อแรกที่พากันไปครับออกจากตลาดนี่ก็สิพากันออกเดินทางเลย โอ้บ่แม่น ไปรับบ่าวนายซะก่อน บ่าวนายนอนท่าอยู่ที่พักพู้นเพิ่นบอกมานำ ไปเลิศพวกเจ้าแล้วว่า ประมาณนี้ล่ะบรรยากาศตลาดเพิ่นเข้าให้เบิ่งน้อยหนึ่งครับ เขามาถ่ายเบิ่งน้อยหนึ่งแล้วก็สิออกเดินทาง ของอยู่ของขายก็อย่างที่เห็นครับ มีแต่แนวเก่าๆนี่ล่ะ พวกต่อพวกผักนางอังหญ้าพวก นกแอ่น ประมาณนี้ครับปะเดินทางต่อครับเดี๋ยวเก็บบรรยากาศในการเดินทางมื้อนี้ให้เบิ่งอีกครับผม ก่อนออกเดินทางก็พากันมาแวะอีกหนึ่งซิกเนเจอร์ของทางเชียงขวางครับ ไหหิน เคยไปแล้วหม้องหนึ่งคือไหหินหนึ่งครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหหินสอง บ่าวนายเพิ่นอ่านว่ามันมีทั้งเบิดห้าสิบสองแห่งว่าซั่นคือสิหลายแท้ หม้องนี้ไหหินสองเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับบ่มั่นใจกันบ่เคยมาหม้องนี้ บ่าวนายเลาอ่านให้ฟังว่าหั้นนี่ มีทั้งเบิดห้าสิบสองแห่งซั่นเอ้ยคักโอ้ล่มล่มล่ม ทางขึ้นไปครับแต่ว่าอยู่นี่สิบ่หลายส่ำไหหินหนึ่งเด้อ หลายที่สุดคือไหหินหนึ่งครับแล้วก็ใหญ่ที่สุด นี่ป้ายเพิ่น อึ๊บ นี่ประมาณนี้ครับ โอ้ก็เป็นตาย่างเด้อ ฟีลมาเดินป่าครับ เขามีหม้องกางเต็นท์พร้อมบ่ หม้องตั้งแคมป์ <laughs> ย่างเข้าไปประมาณอ่า สามร้อยเมตร พากันย่างกันมาฮอดแล้วครับ ประมาณสามร้อยเมตรคือว่าล่ะ เป็นฮ่มไม้ดีดี เศร้าหับหับให้กระไร ย่างขึ้นเนินครับ โอ้ ใหญ่กว่าตัวนี้
มันบ่ความอยู่สิมันใหญ่อยู่มันทง
เออ ใหญ่กว่าอีกนี่ นี่อันยาวๆนี่ โอ้เป็นฮ่มไม้ดีไป เออพูนเออแต่ใหญ่ๆป่ะ ใหญ่กว่าหมองเข้าไปอีก
เออใหญ่กว่า
เห็นปะ โอ้มันหลายอยู่เลย มันหลายอยู่แต่เป็นจุ่มอยู่ใต้ฮ่มไม้
น่าตื่นเต้น
<laughs> นี่ ยังสมบูรณ์อยู่เลย เฮ้ย ย่างขึ้นเนิน โอ้ใหญ่ดี คนเข้าไปนอนได้ หลบฝนได้ สหภาพ <laughs>
อลังการงานสร้างครับครั้งหนึ่งเนี่ยมาเห็นเนี่ยมาพบกับพ่อครับ ธงไหหินแห่งที่สองครับผู้ใดบ่เคยมาครับมีทั้งเบิดประมาณห้าสิบสองแห่งถ้าถ้าถ้าบ่ผิดเลยครับ
เออเน็บตาม
ถ้าผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยครับ
ตามเขาเขียนไว้
โอ้
โอ้ใหญ่ดีเลย
โน่เบิ่งเที่ยว
บ่ได้
เพียงโค
เขาเขียนไว้หันเห็นบ่
ว่า
ห้ามยกเลน
อ๋อ นี่ตัวพี่แห่งสูงแห้งไหม นี่
ใหญ่ก็มองสิไป
โอ้มาเบิ่งแห่งสูงแห่งใหญ่
ให้หินหนึ่งให้หินหนึ่งสิน้อยกว่านี้เลย
นี่มันหล่มหรือบ่ได้
เออ คนเขาไปนอนเนี่ยต้องคน
นี่ก็แม่ได้นี่มันหล่ม
โอ้ข่อยฮู้แล้วมาแม็กมาเบิ่งนี่เขาเฮ็ดไว้หยังมานี่
แม่น
มานี่เขาฮู้แล้ว
แต่ <laughs>
ใช่
คนสมัยตะกี้แตะก่อนน่ะเขาเฮ็ดไว้เลี้ยงยุง
โอ
เรียกนุ่งให้ยัง
้
ให้มันมาอยู่ในป่าในดงเด้เฮ็ดไว้ในป่าในดงคนก็ไปอยู่ในบ้านยุงก็ไม่ใครอยู่นี้
อ่า
เออ ล่อยุงออกมาพี่
<laughs>
เฮ้ย
เพิ่งจะ
เขาเฮ็ดไว้ให้คนไม่เมื่อยมากกินน้ำ
โอ้ย ยังบ่บ่หัว
บ่กินน้ำบ่อ๋อจะจะกิน
กินแม่ ช่วยหน้าช่วยตา
อ๋อสมพรมีต้นไม้เนาะเออมีโฮมมีหยังเนาะอ๋อเซามีแห้ง
ช่วยหน้าช่วยตา
อันนี้ก็เป็นอ่าพ่อได้ยิ้มพ่อได้หัวนะครับแต่จริงๆผู้ใดที่มีสาระมีหูจักอ่าพนักงานคอมเมนต์มานะครับ
เดี๋ยวจะบอกให้ฟัง
เป็นอีกหนึ่งหม้องสถานที่ท่องเที่ยวที่มีประวัติครับ แต่เราก็บ่รู้ประวัติที่แน่ชัดของ ที่ไปที่มาของไหหินครับบ่รู้ว่าคนสร้างขึ้นหรือว่าเกิดขึ้นมาเองเราก็บ่รู้ครับ สภาพยังสมบูรณ์อยู่เลยเบิ่ง สามารถเก็บน้ำได้ครับ ประมาณนี้ล่ะบรรยากาศครับ เดี๋ยวสิอินเสิร์ตให้เบิ่งน้อยหนึ่งแล้วก็สิออกเดินทางต่อครับอย่าเพิ่งกดหนีไปไสเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้เบิ่งเลยครับสำหรับการเดินทางมื้อนี้ มื้อนี้ก็เป็นมื้อเดินทางที่บ่ไกลครับ ประมาณสามสิบกิโล เราก็พากันชมวิวชมธรรมชาติไปเรื่อยครับ จนกว่าสิฮอดพู้นละเมืองภูกูดพู้นละครับ ระยะทางสั้นๆครับ แต่ว่าวิวธรรมชาติโอ้ยอย่างคักเลย เป็นเมืองที่งดงามครับ เดินทางมาเรื่อยครับ มุ่งหน้าขึ้นสู่เมืองภูกูด เห็นเด็กน้อยเล่นข้างทางก็เลยแวะแจกขนมหน่อยหนึ่งมาเอามาเอาละละละอันนี้ขนม เอามาเอาก่อนหมูเสือสีม่วงอ่ะบ่ได้กินได้สันบ่ต้องย้าน มาเอาวันนี้สิกินให้เบิ่ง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 นี่เฮ้ยมาเอาแซ่บมาเอามาเอาเอา
มาตะไทยมาตะไทย
เปิดปืนให้เบิ่งว่าเอามาเอามาเอา
จ้าบ่จ้า
เอาเอาบ่ได้กินได้ทำบ่องยานบ่องยาน
แลนหนีเลย
เอาละมาเอามาเอามาเอา
บ่จ้าบ่จ้าบ่จ้าย่างไปบัดย่างไปให้ร้านเนี่ยเป็นคนหมวกมัน
เอา เอาให้ซ้ำตายละอ่ะอืมพยานพยาน
เอาให้นะเอาเหอะเอาเหอะนะเอาเหอะเอาเหอะน้องเด้อเออโอเคโอเคโอเค
ตายแล้วให้ลูกเขาให้
บาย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 
รถถัง พี ทีเจ็ดสิบหก
อันนี้ก็เป็นออกลำแสงมันครับออกลำแสง
บ่รู้ว่าของประเทศใดครับ
แสง
นี่
แสงมันก็บอกกัน
ตอนยังบ่พังสิเป็นแนวนี้ แต่ตอนนี้เป็นซากแล้ว
บอกเบิด
เอ้ยใหญ่แฮงเดี๋ยวปีนให้เบิ่งจักหน่อยอึ๊บ
ว่าจะว่า
ฮะโอ้
เอามา
ลำกล้องคือใหญ่แท้
โอ้มีหันร่างกระสุนยังอยู่ครบด้วยเนี่ยร่างกระสุนสมัยเก่าเห็นบ่ห้อยกระสุนมันถือปืนเห็นบ่ห้อยระเบิดไหม
เอ้ยรังกระสุนนี่ อ๋อ แม่นๆ
สงสัยเขาแบบว่าเขาเอาระเบิดหย่อนลงไปนี่เลยนะ
คิดว่าสะเก็ดมันเนาะ
ตึ้มเลย แม่น
โอ้ใหญ่ตัวนี้พี่ฮอดพี่เครื่องมันแน่นอน
ใหญ่เกินไปใหญ่กว่าเรือเนาะ
เฮ้ย
ใหญ่แฮง
ยังก็ พี ที เจ็ดสิบหกไอ้เนาะ
แม่
สมัยใดบุนี่เก่าแฮงไอ้นี่ไปเดินทางต่อครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศเมืองเมืองก่อนล่ะเฮ้อ
ใหญ่แฮง เมืองลาวครับ
บ่เมืองก่อนเฮ้อเมืองก่อนที่เราสิไปนี่ลืมละ
พูดพูดพูด
เออภูกูดภูกูดมื้ออื่นจังสิไปกาสีครับเปลี่ยนแผนเล็กน้อยฮอดแล้วคนเมืองภูกูดโอ้ยทางขึ้นมาจุดชมวิวตอนนี้ผมอยู่ที่เขาจอมเหล็กวีวีรชนเขาจอมเหล็กวีรชนครับทางขึ้นมาโคตรชันเลยย่างขึ้นมาสูงเติบครับอยู่เทิงปลายเขาเลยตอนนี้เทิงยอดเขาเลย เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งที่สวยงามครับ และก็มีประวัติอันยาวนานครับ เป็นเนินเขาที่มีประวัติศาสตร์ในการสู้รบก็ว่าได้ครับ เมื่อยย่างขึ้นมาสูงหลาย <laughs> นำทางย่างขึ้นมาครับบริไทยเบิ่งมันก็จะมีหลุมหลบภัยต่างๆแต่บริไทยให้เบิ่งเบิ่งด้านหลังผม วิวสวย เสียเดือนเมื่อยทั้งสูง ทุกคนเบิ่งวิวครับ เห็นเมืองเบิดเมืองครับหมู่นี้คือเมืองภูกูด ทางปุ่นก็เชียงขวางปุ่นใกล้ๆปุ่นเฮาขามภูเขาทางปุ่นมา มานี่เมืองเชียงกูดเอ้ยเมืองอ่ะภูกูดเว้าผิดครับเมื่อยหลาย เบิ่งวิวทิวทัศน์เอออย่างคักเลย จากสนามรบเก่าครับ กลายเป็นจุดชมวิวที่สวยงามอีกจุดหนึ่งก็ว่าได้ประมาณนะครับบรรยากาศจุดที่สูงที่สุดของภูกูด นั่นก็คือภูกูดจอมเหล็กวีรชนแขวงเชียงขวางครับ หลังจากนี้ก็สิไปหาที่พักแล้วพักผ่อนครับมื้ออื่นจังว่ากัน จะได้ก็ฝากติดตามนำอย่าเพิ่งกดนี้ไว้นะครับ อี พี นี้ยังบ่จบไปสวัสดีเช้านี้ที่ตลาดเมืองภูกูดครับทุกคนบรรยากาศตลาดเช้าทางผลมีจัดงานเติมเติมเติมวาดแหละแต่บริไทยเบิ่งพากันลงมาจากภูมันค่ำก็เลยเพิ่นเขาที่พักเลยครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาถ่ายให้เบิ่งครับผมบรรยากาศตลาดเพิ่นจักหน่อยก่อนเราเดินทางต่อเนาะมื้อนี้ก็สิเดินทางพุ่นละกาสีครับจุดหมายปลายทางมื้อนี้ก็เลยออกมาถ่ายตลาดเพิ่นจักหน่อยครับก่อนออกเดินทางเนาะถ่ายเบิ่งเล็กน้อยสลับบรรยากาศบ้านเมืองตลาดครับผมเบิ่งเออตลาดน้อยๆครับ แต่ว่าเป็นเอ่อคล้ายๆศาลาบ่ใหญ่ปานใดขายอยู่ในนี่เบิ่งโอ้เขาเฮ็ดดีแต่ฝาบ่เฮ็ดเป็นฝาไม้ตีเรียงๆกันครับ เป็นลวดลาย
นั่นกล้วยอยู่บ่
พู้นน่ะ เฮ็ดดีครับ
เย่
พี่
ไฟผลิตเพชร
โอ้ตลาดก็ดีเฮ็ดดีแฮง
อันนี้บ่อันนี้บ่แกะมากำนี่บ่
ตลาดเมืองภูกูดครับ
เอานม
ตลาดมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เอาจ้าม
หนึ่งสองสามสี่สี่ซอยครับห้าซอย ขายแบบนี้เลย ผักนางอ่างหญ้าอูเขาน้ำ
แกะออกแล้วเอามาคลุกกับข้าว
ยามมื้อเช้าสนั่นพรั่นพื้น
หวานบ่หวานอยู่อันนี้แม่เรา
อิหยังนี่
ขนมแต่ว่าบ่ได้ขายเป็นห่อบาทแกะแล้วก็เอามาคลุกกับข้าวให้
เอ้า บ่
เออ
โอ้
ให้มันมันนะวะให้มันแซ่บกว่าเก่าให้มัน้คัก
โอ เป็นหลอดๆต้นนี้สี่นี่ไหม
ฮะ
เป็นหลอดๆต้นนี้สี่นี่
เออเป็นหลอด
อืม เราซื้อบ่เอื้อย โอ้เราเฮ็ดแบบนี้ นี่นี่แบบนี้
สาวเราขาย
อืม เป็นข้าวต้มคลุกเอ่อกับบักพร้าว บ่เคยเห็นคือกัน
ฮะ
<laughs> บ่เคยเห็นคือกัน ปกติเขาขายเป็นห่อเลยเบิด
มันบ่แซ่บเราเฮ็ดให้มันแซ่บกว่าเก่า
เบิดข้าวต้ม
ขนมหลวงพระบาง
ฮะ อ๋อขนมหลวงพระบางครับ
เดี๋ยวเพิ่นหลวงพระบาง
นี่เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้
แบบนี้มันว่างแบบ
ออดหลอด ลูกเราขายแม่เราคุก
คือบักจันแท้
ได้บัก บักหยังก็เอื้อย
อันอันเดียว
บักหยังก่อนนี่
อันเดียวกัน
บักกิน กินเบิดหน่วยบ่
โอ้มาจันมาเริง กินแล้วมันสุก
อืมคือบักตะกบนี่ บักกินครับ
มันหยังล่ะแม่
คล้ายๆเป็นตะกบบ้านเราแต่มันหน่วยใหญ่
อันนี้บ่แม่นหมากตะกบเด้ตะกบตะกบ
บ่รสชาติคล้ายๆกันบ่ เนี่ยจักหน่อยเนื้อมันคล้ายๆกันเนาะ บักกิน นี่ ลุงแม็กซื้อไปกิโลหนึ่งกิโลหนึ่งบ่เนี่ย โลสามพันครับ มีในครับ ผลไม้แปลกๆครับ บ่เคยกิน บักกิน มันตลาด ตลาดเพิ่นคักเลย อื้อ มันมีในเด้อ คือบักตะกบบ้านเราเลย ตอนในก็ <coughs> โอ้ยสมัครในแต่มันหน่วยใหญ่กว่ากว่าครับ แล้วก็มีเปลือกอย่ากินเปลือกมันได้เพิ่นว่ากินแต่ด้านในมัน บักกิน อาจจะเป็นผลไม้พื้นเมืองเพิ่นครับ บ่แม่นบักเบนบ้านบ่แม่นบักเบนเดะปกติก็เห็นแต่บักเบนเนาะหน่วยแบบนี้แต่อันนี้บักกินเพิ่นว่า เป็นตลาดบ่ใหญ่ปานใดครับทุกคนแล้วก็ เป็นเมืองที่บ่ใหญ่คือกัน แล้วเมืองน้อยน้อยขี่ไปก็สุดทางพู้นที่ว่าไปถ่ายเอ่อ เขาจอมเหล็กให้เบิ่งเมื่อวานนั่นล่ะ แม่ค้าหลายหลาย เต็มเลยแม่ค้า แม่นเบิดเลยสามซอยสี่ซอยนี่แม่ค้าเรียงกันแบบฟาดเลยครับ ของขายก็ทั่วไปครับผักนางอ่างหญ้า กับข้าวกับน้ำ แนวอยู่แนวกินเนี่ยเฮ็ดกินยามมื้อเช้านี่ล่ะ ขายฮอดประมาณสิบโมงครับทุกคนก็เช้าแล้วตลาดเพิ่น ถามเอื้อยเลาหั้นเลาว่าตลาดมีสามมื้อครับมีวันพฤหัสแล้ววันเสาร์แล้วก็วันอังคารครับมีอยู่แค่สามมื้อ ที่ขายด้านในแบบนี้ แต่ว่าถ้าวันธรรมดาที่บ่มีตลาดนัดนี่สิขายแต่รอบนอกครับทุกคน อู้เส้นเฝอ เส้นเฝอแซ่บครับสนั่นพรั่นเพลินเลย เส้นเฝอเอ่อ เชียงขวางเนาะ พี่ สุดละซอยหนึ่งเหลืออีกซอยหนึ่งครับพุ่นซอยพุ่นจะเป็นอ่ากับข้าวสุกซอยฝั่งพุ่นอิหยังล่ะเขาคือหุ้ม <laughs> เขาหุ้มครับโอ้ยมีหยังอะไรผัก
เจ้าเจ้า
มาตัวนี้มา
อันไหนก็
ผักอิหยังบ่นี่ผักหยังนี่เอื้อยผักหยังแม่ผักอิหยังนี่
ผักขาวทองกับผักก้านกำ
เอ่อเอาไปเอาไปกินกับหยัง
หอมละขาวทองนั่นกับปิ้ง
อันนี้กับปิ้งหรืออันนี้นะ
อันนั้นละเสือลาบ
ซื้อลาบใส่หยังเป็นหมด
โอ้กินกับเปียกลาบ
กับข้าวเปียกกับนั่นก็ได้อันนั้นน่ะ
ขายนั่นแหละ
โอ้ครับผม
โลนึงก็พอนะ
ผักยังบ่เคยกินครับก็เลยถามไปซะก่อน
กูมาเกี่ยวใส่ได้
เอาไปกินกับอ่าข้าวเปียกกับลาบแล้ววะก็ยังกินบ่ได้นี่ใบมัน <laughs> ใบม่วงๆจังหน่อย
แต่ โด
<laughs> โอ้ยเรามานำ
ย ไปนั่งท่า
<laughs> ปอมไปซื้อขนมเราเนี่ยเด้อเราวะ <laughs>
ใช้ขนมเจ้าอ้านมันยังหลายแท้
ซื้อเปิดซอยอยู่ไม่เท่าเลยแม่
ขายฮอดมือแรงรถ
มาพี่แม่บักเขือบักเขือ
กินแล้วกินแล้วกินว่าจะได้ซื้อได้ขายมาแล้ววันนี้
ฮะ
ให้ได้โทรโทรศัพท์บ่เห็นเห็นตัวตกบงบันเงินนี่
โอ้ฟังบ่ทัน
เห็นแต่ในโทรศัพท์เขาจะเห็นโตกงมือนี่
โอ้
โตกง
<laughs> ตัวโกง
โตกงแนวนี้
อันนี้แม่แม่
เนี่ยเอาให้เอาให้ยายนี่เอาให้ยายนี่
นี่
เอื้อยเด้
เอื้อยบ่
เอาให้ยายนี่น้ำนี่นี่นี่งามๆนี่ถุงหนึ่ง
เออเอื้อย อันนี้เอื้อย
เอาให้ยายนี่น้ำเด้อนี่ยายนี่
เอื้อยเอา
ยายไงยายไง
เอื้อย
ขอบใจเด้
ยายไง
ออยู่ดีมีแฮงเด้ออย่าเจ็บอย่าเป็นเด้อ
เราซื้อขนมมา
ที่เบิดแล้วก็บ่ถือดอกให้ยายไงมันถอดซะเออ
แสนหนึ่งนี่แหละ มันหนักไม่ได้กินจักอย่างแม่ให้เขาเบิดแม่นเอาไปให้เขานำทางนำเพราะว่าสิไปกาสีมื้อนี้
อีหยังอยู่ข้างหลัง
เอาอิหยังบุนี่
กล่องเธอ
กล่องหนึ่งห้าพันอันนี้ซอซาว
เออ
เฮ็ดอิหยังแม่
ใส่ถุงให้หมด
คือดำแท้
ใส่ถุงให้หมดผัก
โดยโดยโดย
ผักยังแน่เลยคือหลายอย่างเลยหญ้าก็มี
ดำดำแม่ บรรยากาศประมาณนี้แหละคึกคืนดีครับสำหรับตลาด ตลาดหยังก่อนล่ะบ้านภูกูดเด้เนาะแม่นแหละตลาดบ้านภูกูดครับ ประมาณนี้แหละบรรยากาศมัน
บ่เฮ็ดอีหยัง
ภูเวียงอ๋อบ้านภูเวียงเมืองภูเมืองภูกูดโอ้บ้านภูเวียงเมืองภูกูดครับ
อันเหลืองมันเป็นแนวเหลืองบ่แซ่บแต่
อันนี้โซนด้านนอกครับขายปูขายปลาขายเสื้อผ้าอันนี้บ่รู้ว่างานหยังคือกันครับเป็นงานเอ่อคล้ายๆงานแบบจั่งใดล่ะขายเสื้อผ้าแบบงานแบบคล้ายๆงานเทศกาลบ้านเพิ่นนี่ขายเบิดคืนยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ร้านกระเป๋าร้านเสื้อผ้าครับประมาณนี้ล่ะบรรยากาศตลาดเพิ่นไปครับทุกคนเข้าที่พักเก็บของแล้วก็ออกเดินทางต่อครับเดี๋ยวสิเก็บบรรยากาศให้เบิ่งเรื่อยๆครับสำหรับการเดินทางทริปนี้มื้อนี้ก็สิไปอ่ากาสีครับเดี๋ยวถ้าติดตาม อี พี หน้า อี พี นี้ก็สิฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ